ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่ เขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ด้านหน้าที่เราเห็นก็คือเสานางเรียงเสาที่เรียงกันเป็นแถวยาวค่ะ จากบันไดเริ่มต้นจากด้านหน้า ด้านซ้ายที่เราหันออกนี่ก็คือ อาคารไว้แต่งองค์ แล้วก็เดินขึ้นมาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมตรงนั้นก็คือดอกบัวนะคะ นี่สะพานสี่ทิศ สะพานสี่ทิศสะพานที่จะขึ้นต่อจาก ปราสาทหินพนมรุ้งไปค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะคะ นี่ ตอนนี้เวลาบ่าย 3แดดพระอาทิตย์ตรงหน้าเราเลยนะคะกำลังขึ้นบันได พระอาทิตย์ตรงหน้าปราสาทหินด้านหน้าค่ะงดงาม งดงามเลยนะคะ ด้านหน้าของเราก็จะมีสระอยู่สี่ลูก สระสี่ลูก